เอาละผมสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะผมนะ ตอนนี้เรากลับมาเกม Mobile Legends นะครับผมนะ ใน part ที่ตอนนี้เรามาถึง part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะดูแป๊บ <laughs> จำไม่ได้ อ๋อ part ที่ 20 นะครับผมนะ โอ้โห เลขสวยขนาดนี้ทำไมเราจำไม่ได้กันเนี่ยสำหรับวันนี้นะผมนะ เดี๋ยวผมจะหยิบตัวละครป่าไปเล่นแน่นอนละกันนะครับวันนี้นะการันตีการันตีนะฮะเพราะว่าจากรอบที่แล้วเราบอกว่าจะเล่นไงนะฮะ แต่เราก็ชิ่งบิดมาได้ แต่ว่ารอบนี้ก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะก็อ่ะสัญญาว่าจะมาเล่นป่าให้ดูแล้วกันนะ ถึงจะไม่รู้ก็ถือว่าสภาพหลังจากที่เราเล่นป่าไปแล้วนี่มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับวันนี้นะเพราะว่าตำแหน่งป่านี่ก็นะ มันเป็นตำแหน่งที่ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยโปรดปรานเท่าไหร่เลยนะฮะนี้นะแล้วก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นด้วยเนี่ยแต่ก็นะไปลองเปลี่ยนสายเปลี่ยนตำแหน่งเล่นกันบ้างนะครับวันนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอคิดตัวที่จะเล่นก่อนละกันนะฮะสำหรับตัวละครป่านะครับวันนี้นะซึ่งตัดแฟนนีออกไปก่อนนะฮะนี้แล้วก็ตัดลิงออกไปด้วย <laughs> ทำไมตัดเยอะจังอะป่า fighter นี่มันก็ไปเล่นได้ป่ะใช่ไหมนะฮะเหมือนลูคัสก็ป่าได้นะฮะนี้นะเพราะฉะนั้นเราไปกดเล่นในโหมดทั่วไปกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดเราจะได้แบบทีมจะได้ไม่ซ้ำเติมเราเยอะเนี่ย <laughs> จะพยายามรีบกดจองป่าให้เร็วที่สุดละกันนะไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับวันนี้นะอุ้ยทีมคนไทย4คนเลยว่าทีมเราแย่แล้วเนี่ยโดนด่าเป็นภาษาไทยแน่นอนอันนี้ จองหยินป่าได้ไหมเนี่ยเอ้ยเหมือนจะป่าได้อยู่นะเรา แต่ตอนนี้เราเล่นเป็นลูคัสไหมใช่ไหมเราบอกว่าจะเป็นลูคัสใช่ไหมใช่บอกว่ากูบอกอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เอ๊ะแต่จะว่าไปตัวเข้ามันเยอะไปปะวะเนาะตัวเข้าเหมือนจะเยอะไปถ้างั้นเดี๋ยวเราเล่นเป็นอามอนไหมอามอนผมก็พอเล่นเป็นอยู่นะแต่ว่าไม่ได้พอเล่นเป็นแต่พอจะมั่วได้อยู่นะครับวันนี้นะเอ้ยเราไม่มี carry อะเพื่อนเฮ้ยอันนี้พูดจริงจริงจังหยิบอามอนมาแล้วกันนะฮะเนี้ยอามอนเป็นตัวเวทใช่ไหมอามอนเป็นตัวเวทนะผมเดี๋ยวผมขอก๊อป rune เข้ามาก่อนนะอ้าวแล้วทำไมของเซตป่ามันหายหมดอะเพื่อนตีไวเหรอเดี๋ยวก่อนนะอะไรวะเนี่ยทำไมเซตมันเปลี่ยนไปหมดเลยวะเนี่ย <laughs> ตาม patch ไม่ทันแล้วแล้วทีมผมไม่มีตัว carry คืออะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะตัว carry เราหายไปไหนอะพ่อนิยะว่าปากิโต้มิชิตาเอาชิบหายแล้วเจอตัวซ้ำซ้อนอันนี้อุ้ยมิชิตาเจอมิชิตาวันนี้นะฮะแล้วป่าฝั่งนู้นเป็นไฮยาบุสะว่ะไหวไหมเนี่ยกู <laughs> สภาพในการเล่นนั้นโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะผมล้วงใครได้บ้างเนี่ยบูเซ็กเทียนก็ค่อนข้างจะเข้าไปล้วงยากนะผมนะเพราะว่านางมี passive ในการผลักศัตรูออกมานะฮะกระแทกศัตรูออกมานะครับอันนี้นะแล้ว skill นางก็ยังมีผลักด้วยนะอันเนี้ยแล้วแม่งนางดันเอาอันนี้มาด้วยเพลิงวอดมาผลักกูอีก <laughs> จะเข้าไปประชิดตัวได้กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าล้วงได้ก็น่าจะเป็นมิยะนะฮะอันเนี้ยแต่ว่ามิยะมันก็มี ulti หายตัวนะครับนะล้างซีซีด้วยนะครับอันนี้นะ แอบเล่นยากนะฮะอันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอมั่ว skill ไปก่อนละกันนะฮะสำหรับตัวละครอามอนนี่ผมก็มั่วๆนะฮะไม่ค่อยรู้ skill ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเป็นมากนะครับอันนี้นะถ้าเกิดว่าเล่นผิดพลาดยังไงไม่ถูกใจ main ไปยังไงขออภัยนะผมอันนี้นะคือแค่เคยเล่นเฉยๆแต่ไม่ได้เล่นเป็นโอเคป่ะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้เว้ย อ่ะต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเล่นเบี้ยวยังไงอันนี้นะฮะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาไปเลยเหรอเพื่อนชูอุ้ยเราเหมือนทำทรงเหมือนจะได้วันนี้นะฮะ จึ๊บนี่เขาปักอันนี้ไว้ให้ด้วยว่าเฮ้ย support เราแอบดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าไอ้ตัวฮายาบุสะมันฟาร์มเสร็จก่อนเราว่ะอันเนี้ย ฟาร์มเร็วมากเลยอ่ะสองนกมาเจอเราอีกต่างหากด้วยนะอันเนี้ย ยังไงดีเนาะ ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เราก็ดูไม่ค่อยออกด้วยว่าตอนไหนจะต้องเข้าตอนไหนจะต้องบวก <laughs> ใครบอกให้กูเล่นเปล่าเนี่ยแป๊บนึงแม่งเกิดความไม่มั่นใจแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ skill 1อามอนมันเป็น skill สร้างความเสียหายนะผมรู้แค่นี้ไม่รู้ว่าคืออะไรส่วน skill 2เป็นปามีดนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีดมันชิ่งกลับมาหาตัวเองปุ๊บมันจะหายตัวนะครับอันนี้นะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็หายตัวอย่างเงี้ย <laughs> ได้เพื่อนเดี๋ยวเรากำลังจะรวบรวมไปนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอเวล4ก่อนได้ไหมถ้าเราเวล4ปุ๊บเราจะมี ulti นะครับอันนี้นะเราน่าจะซวบซาบมียาได้แล้วเต่าเกิดแล้วด้วยซิอันเนี้ย เฮ้ยชึบมาตรงนี้ทำไมอะเพื่อนมาตรงนี้ทำไมอะมาตรงนี้ทำไมอะ ulti แม่งเลยแล้วกัน ช่วยด้วยช่วยด้วยทีมทัสเกเตะ trade กันหน่อยเพื่อน trade กันหน่อย trade กันหน่อยอย่างนั้นอย่างนั้นโอ้โหถ้าเพื่อนไม่มานี่ตายห่าแน่นอนอันนี้อุ้ยเกือบไปแล้วนะฮะ กลางได้ปะอุ้ยกลางเหมือนจะได้ด้วยนะฮะนี้อุ้ยเหมือนตัว support เราจะเล่นดีนะเนี่ยนะฮะเซเลน่าเอาเรื่องเลยเพิร์ลเดี๋ยวก่อนนะเราจะเอาตัวเต่าตัวนี้ได้ไหมเนี่ยรวมตัวไหมเพื่อนรวมตัวหน่อยไหมนี่ปา skill มั่วไปก่อนอันนี้ใส่ยับใส่ยับมาหรือเปล่าอันนี้หมายถึงป่าฝั่งนู้นมาหรือเปล่าอุ้ยเราได้เราได้เราได้อุ้ยเราทำผลงานด้วยว่ะคุณผู้ชมดูดิอุ้ยเอาเรื่องว่ะเราไม่คิดว่าเราจะทำผลงานได้ขนาดนี้ <laughs> แค่เอาเต่าตัวเดียวนี่ก็ถือว่ามีผลงานแล้วนะเนี่ยในการเล่นป่าของเขานั้นเดี๋ยวก่อนนะเขากำลังจะซวบซาบกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยไอ้บูเซ็กเทียนนี่แม่งเดี๋ยว ยานี่เนี่ยโบเขาให้อุ้ยมา last shot ได้อย่างสวยงามอันนี้อุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเราเกือบได้บูเซ็กเทียนอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะเนี้ยเสียใจจังไปเพื่อนชูเมื่อกี้เราตั้งใจจะเอาเลสแต่ว่าเราว่าไอ้บักกิโต้ไอ้มอสกิโต้นั่นมันน่าจะยัง ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วว่ะแย่แล้วโอ้โหการอ่านเกมนั้นอุ้ยผมคิดว่ามันน่าจะมาแบบว่าดันป้อมต่อไงแต่มันไม่มาวะเฮ้ยมาเอาเลสใหม่นะฮะนี้ผมจะต้องฟาร์มถึงตอนไหนวะเนี่ยหรือว่าผมจะต้องไปเดิน gank แล้วหรือยังไงไงแป๊บนึงนะไม่รู้เรื่องเลยฮะคุณผู้ชมตัวนี้ skill ulti ผมก็ยังไม่ได้อธิบายใช่ไหมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็น skill burst ความเสียหายฮะเพราะว่าตัวละครอามอนเนี่ยทุกครั้งตอนที่มัน skill ใช่ไหมมันจะมีเหมือนแบบหนามๆหรือมีดหรือสักอย่างตกตามพื้นฮะเนี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราแบบโบ๊ะโบ๊ะอย่างนี้โบ๊ะอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะมีมีดร่วงออกมาอันเนี้ยงงไหมอันเนี้ยน่าจะงงแหละผมก็งงเหมือนกันเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมอธิบายอะไรลงไป <laughs> ขอไปคุณผู้ชมจะเอาอะไรมากกับผมไม่ได้เล่นตัวนี้บ่อย อุ้ยมีเต่าอยู่ตรงนู้นนะเพื่อนเรากำลังไป รอเราแป๊บหนึ่ง โอเคสวยเหมือนชูจะไปขัดฮายาบุสะให้นะครับอันนี้นะเยี่ยมเลยอุ้ยทีมเราเล่นกันดีว่ะเฮ้ยอันนี้ทีมเล่นดีนะฮะบอกก่อนเลยเฮ้ยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทีมเล่นดีอย่างนี้ผมขอฟาร์มรัวๆไม่สนใจใครละ <laughs> ใช่เหรอการถ้าเกิดว่าแบบทีมเล่นดีเราก็ควรจะมีส่วนร่วมในการฆ่าให้มันมากๆปะวะ ไปเมื่อกี้ผมยืนสดเลยนะจริงๆอะเมื่อกี้ผม ulti น่าจะฆ่าได้นะครับนะแต่ว่าผมอยากให้ทีมไงการที่แบบว่าเรามีส่วนร่วมในการแบบว่าช่วยทีมมันก็เป็นส่วนที่ดีป่ะใช่ไหมอันนี้นะฮะมันไปไหนแล้ววะมันไปไหนแล้ววะมิยา ไปไหนไปไหนเรียบร้อย <laughs> ตาย นี่เนี่ยเอาป้อมกับเพื่อนบ้างนะฮะนี่นะเดี๋ยวไม่มีผลงานเรื่องการตีป้อมนะฮะจัดไปเพื่อนนะเดี๋ยวก่อนนะผมสามารถ burst ไฮบุสะตายได้ป่าวะ มันจะมาเอาอันนี้ไหมเนี่ย โอ้ยมันเห็นโอ้ยโอ้ยเห็นไปแล้วกลับแล้วโอ้ยแล้วไอ้ปากิโต้นั่นมันอยู่ไหนอ่ะ หายไปแล้วอ่ะเฮ้ยนี่ไอ้ตัวเนี้ยตัวเวทเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเล่นมันก่อนเล่นมันก่อนเล่นมันก่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำจูชินเรานี่แน่เรียบร้อยโดนเราซวบซะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าทำตัว top lane เราด้วย อย่ามึงไปไหนไปไหน skill ไม่ถึงสักทีวะเรียบร้อยตายเอาว่ะเฮ้ยเซเลน่าเรามาช่วยด้วยว่ะเซเลน่าเรามา gank ด้วยว่ะเดินเรียนอย่างดีอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะไอ้หมอนี่มันเอาได้ไหมเฮ้ยโอ้โหได้แบบไม่ต้องถึงมือเราวันนี้โอ้โหวิ่งแรงมากเลยว่ะออกอันนี้ด้วยจริงๆเผานี่เราไม่ต้องออกก็ได้เนาะเราน่าจะออกพวกแบบ burst damage อะไรแรงๆไปเลยจริงๆก็ตามหลักก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะเฮ้ยตอนนี้ผมอยากให้อันนี้ไอ้จูชินมากเลยจูชินเพื่อนมาเอาไหมจูชินเอาปะเพื่อน มันเขาน่าจะไม่เข้าใจเรา <laughs> แม่งเราอยากใจดีให้เพื่อนด้วยนะอันนี้ มันก็ต้องมีจังหวะที่แบบว่าเราจะต้องใจดีกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเดี๋ยวเราช่วยรับเดี๋ยวเราช่วยรับช่วย trade อุ้ยแม่งไม่ได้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  อุ้ยไม่ตายแม่งเมื่อกี้ผม ulti ไม่ถึงเหรอน่าจะ ulti ไม่ถึงแน่เลยว่ะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอาตาย เมื่อกี้ผมเล่นมั่วนิดนึงนะคุณผู้ชมขออภัยอันนี้ <laughs> นี่โจ ulti เลยละกันเรียบร้อยฆ่าได้แล้วเว้ยแต่เพื่อนเราก็ตายว่าเว้ยตัว sup ตายเว้ยเดี๋ยวปากิโต้มาปากิโต้มาเว้ยเมื่อกี้ผมว่าผมจะไปเอาเต่าอ่ะแต่ว่ามันกลายร่างเป็นหลอดไปแล้วอ่ะเสียใจจังอันนี้ ไปไหนต่อดีเพื่อนถ้าไม่ว่าอะไรเราขอกลับไปฟาร์มได้ไหมอันนี้เราไม่รู้จุดหมายตัวเองเลยวะ <laughs> พอเป็นป่าแล้วผมไม่แบบผมไม่รู้เลยผมจะต้องเดินไปตรงไหนอ่ะขออภัยคุณผู้ชม <laughs> ถึงตอนนี้มันจะดูเล่นได้ก็เถอะแต่ส่วนหนึ่งที่เล่นได้เพราะว่าทีมเขาเล่นให้นะครับอันนี้นะนะ เฮ้ยไอหมอนี่มันโอ้โห ulti บ่อยจังว่าเริ่มไม่ชอบใจแล้วนะอันเนี้ยเดี๋ยวก็โดนเขาให้หรอกตีโจะเราต้องออกอะไรต่อวันนี้ตีเร็วเหรอ อ่ะไม่รู้อ่ะอุ้ยเหมือนเลนล่างจะมีประเด็นกันนะฮะอุ้ยป้อมล่างยังไม่ได้ถอนด้วยนะฮะเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะต้องถอนสักหน่อยแล้ว อะไรเฮ้ยเฮ้ยได้โดนโจะโจะโจะเรียบร้อย <laughs> โดนป้อมตีไป2ทีนะฮะนี้นะเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนได้วะเลี้ยวมาทันปะ อุ้ยเหมือนมียะจะดันบนวาเนี้ยนะฮะ อุ้ยได้บอกว่าแต่เราส่งไอ้อันนี้ไปกันแล้วนะมิชิตานี่เดี๋ยวจูชินเดี๋ยวเราให้อันนี้นะฮะเฮ้ยให้ เดี๋ยวเราไปดันล่างต่อนะครับอันนี้นะนะฮะเดี๋ยวเราไปดันล่างต่อจึ๊บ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 เรียบร้อยวิทีมเล่นดีนะฮะตอนนี้ทีมเล่นดีมากอย่างที่บอกไปอ้าวเฮ้ยเพื่อนมิยะทำอะไรเอามิยะหลุด มิยะหลุดบ่ มียะเหมือนจะหลุดเรียบร้อยแต่เมื่อกี้มิยะก็น่าจะเอาตัวรอดไปได้แล้วน่าจะกด ulti ไปแล้วนะฮะเสีย ulti ไปช็อตหนึ่งหุ้ยตันโดน ไม่รู้แล้วผมตีบ้านก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันสร้างความเสียหายให้เพื่อนเราอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนี่เจอเพื่อนเรา burst เขาให้เดี๋ยวก่อนนะมิยะเนี่ยเดี๋ยวมันร้ายมันร้ายตัวเนี้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  สวยเพื่อนวิคาได้เยี่ยมเลย เจอกูแน่โจะโจะโอ้ยได้วะน่ะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้วะโอ้โหเมื่อกี้แม่ง ulti ไปด้วยนะน่ะ ยังไงไม่รู้แหละขอโอ้โหไม่ได้ <laughs> เว้ยแต่น่าจะจบแล้วล่ะ GG ครับผมวันนี้นะฮะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวแกนะแก ทำอะไรเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมารับมา trade หน่อยมา trade หน่อยเฮ้ยแต่ creep เยอะอยู่นะฮะน่าจะ trade ได้อยู่เฮ้ยโดนป้อมตีโจเรียบร้อยเฮ้ยได้ kill อีกหนึ่งตัวนะฮะนี้เอาว่ะได้อยู่อันนี้นะฮะเมื่อไหร่จะ end กันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะกูต้องรอกูตายก่อนหรือยังไง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวยังไงดีเพื่อนยังไงยังไงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไงยังไงไม่รู้แหละขอได้ assist ก่อนอันนี้ เฮ้ยตายตาย <laughs> นี่ไงว่าแล้วไม่มีผิดเลย <laughs> มันเป็นเหมือนที่ผมพูดเลยคุณผู้ชมเห็นป่ะต้องรอกูตายก่อนหรือไงถึงจะ end กัน <laughs> อุ้ยแต่สกอร์แม่งได้อยู่อะนะฮะ10-1-10นะครับอันนี้นะ มันจะสวยกว่านี้รอบท้ายเราไม่ตายนะครับอันนี้นะฮะแต่ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าฝั่งเราเล่นดีกันทุกคนเลยนะครับนะกดฝั่งนู้นได้หมดเลยนะวันนี้ <laughs> แต่ฝั่งนู้นก็ใจสู้นะฝั่งนู้นก็ใจสู้นะครับนะไม่กดยอมแพ้ด้วยนะครับอันนี้นะนะฮะ GG ครับผมอันนี้ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับเกม Mobile Legends นะครับผมใน part ที่20 นี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครป่านะครับผมนะถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะ request ตัวละครอะไรนะครับนะหรือว่าอยากจะ request เกมอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างเลยนะครับผมนะในเงื่อนไขของตัวละครเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ยากจนเกินไปนะผมนะถ้ามันไม่ใช่ตัวละครที่แบบว่าผมไม่คิดจะเล่นหรือว่ามันยากเกินไปผมก็ ผมก็ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่เล่นนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวไหนที่แบบว่ามันเล่นพอได้นะครับไม่ได้ยากขนาดนั้นลอง request มาดูก็ได้นะครับนะเดี๋ยวจะหยิบมาเล่นให้ดูนะครับผมนะฮะโอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะแล้วต้องขอบคุณนะคนที่เข้ามากดไลค์พูดคุยกันนะครับผมนะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะที่มีส่วนร่วมในการช่วยช่องของเรานะครับอันนี้นะฮะโอเคครับผมไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม